อ่ะสวัสดีครับพบกับช่องรัชนีมาแชร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับป้าสถาพรที่บ้านช่างจรวดนะครับ ตอนนี้ป้าสถาพรมาขอโชคขอราบให้กับพวกเราเนาะแล้วก็มีพี่ฟ้ามั้งนี่นั่งอยู่ข้างๆเนาะอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับสวัสดีครับมีอะไรเกิดขึ้นครับวันนี้ เอ้าพี่ฟ้าก็มานี่
ปลาก็มา
พี่ฟ้ากับแม่สถาพรสวัสดีครับ
แม่ทำก็มามาเจอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
จ้าสวัสดี
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
โอ้ยขอให้รวย ขอให้รวยนะคะงวดนี้จ้า
จ้า ได้ยินข่าวว่า แม่สถาพรกับพี่ฟ้าจะมา ก็เลย ครับ ก็เลยรีบมาแต่ก็อาจจะช้านิดนึง
เจอกัน
ได้
เออ
เอาเอาง่ายๆดีกว่า ได้เลขเรื่องเดียวนะ เอาตรงๆเลยดีกว่าเนอะ
ผ่านไปอ่ะ
โอ้แล้วก็โอ้อาจารย์ป้อมก็
ปู่อยู่ตรงนี้เห็นแต่คนนั่งทอดขนมมาดูอ่ะ
รู้ได้ไงว่า อืม
ผ่านไปถึงบ้านไหนก็ไม่รู้ตั้ง
มีใครรู้
อืม
ไกลอ่ะ
อืม
อาจารย์ป้อมก็มาเจอพอดี
นี่มารวมกันหมดเลยตอนนี้
ใช่ครับใช่
มาเอาคนทอดขนมอ้าวศาลปู่อยู่ตรงนี้เองว่ะ
อืม เอ้าพี่สมุทร
ดวงเขาจะให้มาอยู่นี่เนาะ
พี่สมุทรไม่พี่
อืม
เอ่อพี่จรวดนั่งใกล้ๆหน่อยครับโอ้ยเนาะ
คนดังสี่คนดังมาอยู่ด้วยกัน
ได้ ได้ได้เลขตัวไหนบ้างครับ พี่ฟ้า
มาช้ากว่าเขาอ่ะเราอ่ะ
วันนี้เราโชคดีมากเลยนะคะสี่คนดังมาอยู่ด้วยกันเลย
ผมผมผม ผมเป็นคนแบบนี้นะครับเนาะ อาจบางทีอาจจะช้าๆนิดนึง
เป็นไงนี่
อ่า
ได้ได้เลขตัวไหนป้าสถาพรได้เลขตัวไหน
ป้าเลยป้าโชว์เลยป้าเลขเลขอะไรหน่อย
ป้าได้แล้วได้แล้วพี่
อันนี้เลขยายมี
นี่นี่นี่
เลขยายนี
จ้าเลขยายมีกับเทวดาน้อย
เลขยายมีได้มาแล้วนะครับแล้วก็เทวดาน้อยนะครับเนาะอ่ะดูชัดๆนะครับ
อ่า
ยายมีหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เลยค่ะ
เทวดาน้อยเจ็ด
ลงแล้วได้แล้วเนาะโอ้เดี๋ยวแต่เราก็ยังมาทันนิดนึงนะครับเนาะ
นี่เลขเทวดาน้อย
เลขป้าสถาพรเยอะค่ะ
อ่ะ
ของป้าสถาพร
อืม
อืมยายนี่นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งเ
ป้าสถาพร
ของพี่
ท
เด้อ
ฟ้า
วดาน้อยศูนย์เจ็ด
เดี๋ยวเขียนของ
แล้วของของพี่ฟ้าดิ
สี่
พี่ฟ้าให้
อ่ะของพี่ฟ้าของพี่ฟ้าหน่อย
พี่ฟ้าของพี่ฟ้า
ของกระดาษอยู่
อ่ะของของอาจารย์ป้อมด้วยของอาจารย์
ป้าสถาพรมาขอแบบไหนครับ
มามาเยี่ยมเยียนมาปล่อยเลข
มาปล่อยเฉยๆนะ
ตัวเดิมเลย เรา
อันนี้แกจุดธูปวันพระ
มาแบบ จุดทูบนะ
อันอันนี้เลข
ขอขอ
จุดทูบ
ยายมีนี่ขอเลขทูบจ้ะเลขยายมีเลขทูบ
ธูปยายมี
อืม
ทูบมาตัวไหนก็ตัวนั้นเลย
อาจารย์ป้อมโชว์เลขหน่อยที่อาจารย์ป้อม อาจารย์ป้อมโชว์กระดาษหน่อยค่ะ
อาจารย์ป้อมเอามากระดาษลูก
นี่ของเอ่อพี่ฟ้าของพี่ฟ้าของพี่
นี่นี่โชว์ให้ FC หน่อยพี่ฟ้า
ใช
ฟ้าหนึ่ง
อ่าเดี๋ยว
่
เก้าหก
โชว์อาจารย์ป้อมก่อน
เว้ยแล้วสองตัวอะไรวะสามสอง
เอ้า ตรงกับเอ้า
อันนี้ของอาจารย์ป้อมเด้อจ้า FC
เอ้าสาม อาจารย์นะครับตอนนี้เนาะ
อ่าของอาจารย์ป้อมตอนนี้สามอาจารย์มาอยู่ด้วยกันเลย
สามสองสามหนึ่งเอ้าใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
เออสามอาจารย์เด้อค่ะสามอาจารย์
สามอาจารย์มาอยู่ด้วยกันเลยเด้อวันนี้สามอาจารย์ดัง
ของ ของพี่จรวดก็มีอยู่แล้วเนาะ
มีอยู่
ของพี่จรวดมีแล้วของพี่
นี่อันนี้พี่ฟ้านะนี่
อ่านี่ของพี่ฟ้าค่ะ
ของพี่ฟ้าของพี่ฟ้า
ไอ้เดี๋ยวเขียนให้เดี๋ยว
คนฝันแม่นนะพี่ฟ้าคนฝันแม่น
ไม่ไม่เดี๋ยวเอาของจะก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาชนนะ
อืม
เอา
อ่ะถือถือถือคนละใบคนละใบเลย
เราเข้า
เอ๊ะวันนี้เจอสี่อาจารย์เอ้าคอยดู
ล้วง
อาจารย์สี่
สิว่า
ล้วงสอง
อาจารย์
จะเข้าเนาะ
เที่ยวนะ
เออ
อันนี้ของพี่ฟ้า
ได้แต่ตัวเดิมเนี่ย
อืมลองล้วงใหม่อีกครั้งไหม
นี่โอนอยู่อันนี้โอน
มาได้ตัวเก่าไหม
เอามา
ฟันธงเลยใช่ไหม
ใช่มา ยอมรับพี่ฟ้านะงวดที่แล้วโอ้โหจริง ๆ นะ
เออ
ฝันแม่นมากนะงวดที่แล้วนะคนดู
คนดังมาอยู่ด้วยกันเด้อวันนี้
ยอด ช่อง คนดูวันนั้นก็หมื่นกว่าเลยนะ
เออ
ของพี่ฟ้านะโอ้นะเขาแสดงว่าเขาตามมาแน่นอนตามมาแน่นอน
จำได้
จรวด
ของพี่ฟ้า
เออเออ
ป้า
เออ
อืม
สถาพร
แต่ว่าของ
อาจารย์ป้อม
FC พี่ฟ้าก็ยังสู้ของช่างจรวดไม่ได้หรอก
อ่า นิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อยได้ได้หมดได้หมดได้หมด
เออของ ของช่างเขาเป็นล้านเนาะ
ของช่างจรวด
อืม
นี่ค่ะ
อ่า
ของช่างจรวดของอาจารย์
เอานะครับ
เด้อค่ะที่อาจารย์เด้อ
ป้อม
อ้
ค่ะ
คุณแม่สถาพร
าว
เด้อ
จุดธูปตรงนี้ใช่ไหมครับ
จะมีที่บ้าน
อ่าสี่คน
จุดที่บ้านแล้วก็
อยู่ที่บ้าน
เอาเลขมาฝากที่นี้อ๋ออ่าอ่าอ่า
เอาเลขมาฝาก
ชอบอาจารย์ใดอาจารย์เด้อ
อยากอยากปล่อยเลขอีกสักหน่อยไหมจับ
จ้า
จับลูกปิงปองสักหน่อยไหมเผื่อจะตรงเนาะไม่ตรงก็ไม่เป็นไรเนาะ
อาจารย์ดัง
สาม
จ้า
เอาลองดูลองดู
ศูนย์สามหนึ่งสองสอง
ครับ
นะคะ เลขหลักกิโลเฮียนนะคะ
ครับ
แล้วก็อาจารย์ป้อมเนาะ
ครับ
สี่
อะ
ห้าสอง
อาจารย์ดังมาอยู่ด้วยกัน
มาเจอกันได้ไงนี่
ห้า
เออมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย <laughs> ไม่ได้นัดหมายแล้วกัน ไม่ได้นัดหมายแล้วกันไม่ได้นัดหมายนะ
ไม่ได้นัดหมายปู่ท่านพามา
อาจารย์ป้อมกับ กับช่างจรวดนะคะ เลขเดียวกันเลยนะ
ครับ
นี
คะสาม่
นี
ฮะ
่
นี่สามหนึ่งสามหนึ่งสามสองเอาตรงกันตรงกันอ่าอ่าอ่าอย่างน้อยก็ยังมี
หนึ่งสามสองโน่นโน่นโน่น
อ่าน
อ่า
เอาสามหนึ่ง
ช่างจรวดก็มีสามหนึ่ง
สามหนึ่งติดหลักกิโล
อาจารย์ป้อมก็มีสามหนึ่ง
ค่ะ
อะเรามาไม่ทัน
มีเลขหนึ่งกันทุก
นี่พี่ฟ้า
ตอนที่
คนเลยค่ะ
มีแต่พี่ฟ้าไม่ได้
พี่ฟ้าจับ
พี่ฟ้าก็มี
เขียน
รางวัลครั้งแรก
นี่ของแม่
จะให้พี่ฟ้าลองจับอีกสักครั้ง
อ่าลองครับ
เอาได้เดี๋ยวให้ใหม่ก็ได้
นะลองจับดู ลองจับไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะถ้ามันตรงขึ้นมามันมีเฮนะพี่เนาะ
ว้าสามรอบเนาะ
อ่าไปดูไปดูครับไป
เหมือนรอบที่แล้ว
ลองลองลองให้ให้ให้แม่สถาพรลองจับดูมั่ง
เออ
ถ้าจับได้เลขตัวแม่สถาพรก็ฟันธงได้เลย อ่า ฟันธงได้เลย ถ้าอาจารย์ป้อมจับได้ตัวเลยฟันธงอาจารย์ป้อมอ่าถ้าอาจารย์จรวดก็ฟันธงของจรวดไป เอามาลุ้นครับลุ้นไป
อ้าวสามสี่คนดูที่ใครจะล้วง
อ่าไปใคร
สี่คน
อ่า ของใครจะแม่นอ่ะ
เอาใครดวงใครจะตรงกันเอาไปครับ
พับพับไว้พับไว้ค่อยไปลุ้นนะ
ไป เอาไปลุ้นไปลุ้นไปลุ้นไป
พับไว้
อ้าวของใครของมัน
ลุ้นไปลุ้นอ่าลูกปิงปองลูกปิงปอง อันนี้เป็นอ่าแค่แนวทางนะครับเนาะแค่แนวทางสำหรับ
มาพับไว้พอพอยก พอจับปุ๊บก็ค่อยมามาเปิดดูว่าตรงตรงกับกระดาษที่เราพับไว้ไหม
ทั้งสี่ท่านนะทั้งสี่อาจารย์เราวันนี้มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายนะครับเนาะไปครับ
อ้าว ไป
อะนะครับ ท่านแรกคือแม่สถาพรนะครับเนาะ
โอ้ยพ่อปู่มันร้อนนะนี่ขอ
ค่ะ
ร้อนมากร้อนมากเลย
ลม
พอนะคะจะจับ
พ่อปู่มันร้อนมากเลยนี่
งวดที่หนึ่ง
มา
ได้สองตัว
ตุลากับ
ลุ้นของ
นะจ้า
ของแม่
จะตรงของ
พอนะคะ
ที่แกอ่านมาปล่อยไหมเออวินาทีสำคัญจากแม่สถาพรนะครับ
ว่าจะตรงกับเลขที่เขียนไว้ไหม
ฮึบจับมาทีเดียวสามเลยแม่
อ่าแม่สถาพรด้วยจ้ะอ้าวสถาพรเอาเลย
สามนั่น มา มา มา
เลย
เลย
เอาเฉลยเลย คุณแม่ ดู
ว่าจับมาสามเลยบ่
มีเลขอะไรบ้างคะ
ห้า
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 เจ็ด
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 ห้าเจ็ดของแม่สถาพร จับปิงปองที่บ้านช่างจรวด
ศูนย์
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 โอ้ย
ฮะ
มีไหม
แต้มเดียวเอง
เก้า
เก้า
แม่
แต้มเดียวเ
เก้า
เก้าแม่ให้ศูนย์เจ็ดสี่นะคะ
องอ้าว
แต่อันนี้
ศูนย์เหรอ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็คือว่าเรา
อ่าศูนย์เจ็ดห้าแต้มเดียวนะคะ
ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
มั่นใจตัวไหนก็ตัวนั้นนะครับเนาะอะลองดู
ศูนย์หรือเก้า
สถาพร
อะต่อไป พี่ฟ้ามา ผมมั่นใจพี่ฟ้ามากเลยนะ
เย้
ผมมั่นใจพี่ฟ้า ผมมั่นใจพี่ฟ้ามาก อืม ผมมั่นใจมาก พี่ฟ้าต้องจับได้ตัวเด้งเลขตัวเดิมแน่นอน
เลขอะไรนะศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้าของแม่สถาพรหลวง
ศูนย์เจ็ดห้า เก้า
เก้า
อ่าพี่ฟ้าเก้า
ไม่ใช่
เก้าเก้าเอา
เอาละวะ
อ่ะเก้า
เอาแล้ว
มาแล้ว
แล้วอ่า
วะมาแล้วหนึ่งตัว
ตัว
มาแล้วหนึ่งตัว
เอาละวะ
เอาละเอาละ
ถ้าอันต่อมาหนึ่งก็เรียบร้อย
เป็นเรื่องไงนะ
พี่ฟ้าเก้างวด
บันถึงแล้วก็จะมาหนึ่งอีกอะ
ฮึบ
อืมเก้าอีก
ฮะ เก้าอีกเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่
เก้าเอา
เก้าหรือห้า
ฟ้า
เก้า
เก้าเก้าเก้า
เก้าหรืออะไรเก้าเก้าเก้าเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาละวะเก้ากับหกตัวเดียวกันนะ
เก้าหกอ่ะเมื่อกี้เก้าหกใช่ไหม
เอา อีกหนึ่งตัว อย่าเป็นหนึ่งนะ
เก้าหกนะคะ
เก้าหก
ถ้าเป็นหนึ่งมาก็รอบที่สามอะไร
เฮ้ย
สอง
สอง
สองแต้มเดียว
แต้มเดียวเอง
เอาไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
แต้มเดียว
เอา
อ่านะคะ
เก้าอาจารย์
มา
นี่
ป้อมเด้อ
ดูอาจารย์
นี่นี่
จ้า
ป้อมค่ะดูอาจารย์ป้อม
นี่มาฐานมาฐาน
สี่อาจารย์ดังมา
เฮ้
ค่ะ
เจอกัน
โอ้ตั้งกระทาก่อนนี้
ใช่
สี่อาจารย์มาเจอ
ลายเวทเวท
<laughs> การนี่ไม่ได้การนี่ไม่ได้
เออ ลาย
นี่
เอา
หมุนลายหมุน
คนบ่ได้นัดหมายด้วยค่ะ
สามหนึ่งนะมีเฮนะอาจารย์นะสามหนึ่งห้าศูนย์มานี่เฮเลยนะ
สี
สี่
่
รอดไป
อ่าโอเค
อืม
เอาวางอีก
สาธุอ่าตัวที่สองโอ้เพชรพลอยนะคะในมือ
อืม
อืม
สู้
ศูนย์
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 อุ้ยใกล้เคียงมากใกล้เคียงมาก
สี่ศูนย์อ่า
ใกล้เคียงมาก
สี่ศูนย์ของ
อ่ะนะครับก็เขา
ไม่ไม่ แต่ป้อมอีก
หึอีกตัว อีกตัว อีกตัว อีกตัว
อ่า
อ่าสี่อาจารย์ดัง อะ อาจารย์ป้อมสี่ศูนย์
จะได้ใครจะแม่นเนาะ
เฮ้ย
อื
สาม
อเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
สองเฮ้ยเกือบ
สี่ศูนย์
อ้าวนะครับ
สี่ศูนย์
ก็นะครับ
สอง
สองอาจารย์
ก็เน้นนะครับ เน้นตัวเดิมนะครับ เน้นตัวเดิม แต่ตอนนี้เราลองจับดูเผื่อ
ตอน
จะเป็นอะไรที่
ลองอีกคนหนึ่งดิเอา
ก็เป็นแนวทางนะคะ
จะเข้านะครับ เอ้านี่ครับเอ้า
ไปช่างจรวดนะคะเจ้าของ
เจ้าของพื้นที่ เอ้า
อ่า นี่นะคะ
สาธุใจ
ปู่องค์ดำท่านมาอยู่ด้วยเนาะ
อ่าดูอาจารย์จรวดอะ
เที่ยงตรงก็ขอตรงๆเลยนะคะ โอ้โหแดด
เออเที่ยงตรง
อ่าอาจารย์ป้อมตัวไหน
ช่างจรวดที่จับอีกแล้วด้วยค่ะ
อย่าได้เป็น
ปู่คงไม่ชอบร้อนๆเนาะปู่ชอบเย็นๆเนาะ
สามก่อนเด้อถ้าสามมาก่อนแล้ว
น่านศูนย์สองโดนของอาจารย์ป้อมศูนย์สองเข้าไปแล้ว
ตรงเด้อปู่จะได้ลง
สามไหม
สอง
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 โอ้สอง
สอง
เอา
ขออีกสองตัว เป็นสามกับห้า
เก้า
สาม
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 อ้าว
ฮะ
เอาอีกแล้ว
ขออีกตัวห้าขออีก
ฮะ
ตรงกับหลักกิโล
ตัวห้า
ฮะ
หลักกิโลอีกแล้ว
เอาแล้ว
ขออีกตัวห้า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 
เอาแล้วมีเฮ มีเฮ
โอ้สองตัว
สองตัวมาแล้ว
ได้ไหม ไม่สองตัวได้ไหม
ไอ้ตัวหนึ่งมั่นใจ
ขอห้าขอห้า
ไอ้มั่นใจเลย มั่นใจ
ขอห้าครับ
ไม่ห้ากันหนึ่งแล้วไปเนาะ
ขอห้าอย่างเดียวอะ
เอาห้ามาเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยสี่
โอ้ ไม่ใช่
สี่
สี่อุ้ยแต้มเดียวเอาโอ
เดียว
้
นะคะสาม
เอาเอาเอาครับอ่า
สามสี่
สองสามสี่
สามสี่
นะครับเอา
นะคะ
สองสามสี่
อ่า
ใกล้เคียงใกล้เคียงเลขตัวเดิมใกล้เคียงเลขตัวเดิมมากเอานะครับ
ของช่างจรวดอ่า
ก็เป็นสรุปเลขที่
แต่ก็ยังมาเนาะสามสองมีเนาะ
โอ้ยมา
สามสอง
ทั้งสี่อาจารย์ให้
หมดเลย
เหมือนกันหมดเลยนะ
มานะครับค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน
สามสองตรงอีกแล้วนะคะ
พอดีเรามาไม่ทันเนาะเรา
ตรงกับเลขหลักกิโลเฮียน
มาช้าไปนิดนึง
ที่
หลักกิโล
พวกอาจารย์เขาก็ลง
อ่าที่
น้องบัว
กันไปแล้วนะครับ
ใช่
สองสามสี่เฉยเลย
หลักกิโลที่อ่าป่าช้าเนาะหน้าป่าช้านะคะ
อืม
โอ้แต่สองสามห้าตัวเดียวมาเนาะเมื่อกี้เนาะ
อ่าเอานะครับก็
ใช่ สองสามห้าก็ตัวเดียวกันนะคะ
สองสามก็ตัวเดียวอันเก่าก็ได้สองสาม
อ่าอันเดียวกัน อันเดียวกัน อันเดียวกัน
จับสองรอบก็ได้สามสองสองสาม
อืม
โอเคนะคะ
เออ
แม่
สำหรับแนวทางของเลขวันที่หนึ่งตุลานะคะ
เดี๋ยว ไปนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
อืม ไปไปนั่งลมนั่งลมนั่งลมโอ้ ไหน ตรงนี่ เออเฮเฮเฮ
อันนี้มันผิดแต้มเดียว
แต้มเดียวแต้มเดียว
ถ้าว่าเป็นหนึ่งก็เก้ากับหกมันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะ
อืม อ่า มามามาสรุปสรุปเลข
เออ เอาเอาของใคร
อันนี้นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ เราไม่ได้ อ่า ชักจูงจูงนำนะครับ เพราะว่าทั้งอาจารย์ทั้งหมดเนี่ยที่เราถ่ายให้ดูเนี่ย คือ
เจอกันในบุญ
กลุ่มเขานะครับ สามารถที่จะบอกเลขเราได้ทั้งความฝัน แล้วก็ทั้งทรงนะครับ แล้วก็อีกหลายอย่างเนาะที่เขาสื่อได้นะครับ เราก็เลยมาเผยแพร่ให้ FC ทุกคนได้ดูนะครับ เลขทั้งหมดนะครับ จะอยู่ในกระดาษแผ่นนี้ทั้งสี่อาจารย์นะครับเนาะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
ของพี่ฟ้าก็เป็นหนึ่งเก้าหกเนาะครับเนาะ
จะถูก จะถูกจะผิดยังไงก็อยู่ที่
หนึ่งเก้าหก
สามสอง
ดุลพินิจนะครับ
สามสอง
ครับ
อ่ะนะครับ
ละละอะละอันนี้
หาดูยากนะเนาะสี่คนมาเจอกันเนี่ย
อ่ะอันนี้ของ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 ช่างจรวดหรือเปล่า
ใช่ใช่ครั้งแรกนะ
นี่ครับใช่ครับ
นี่นะ
หา
ครับ
อันนี้
ดูยาก
อ่า
ของช่าง
มากเลยนะ
ครับ
จรวด
ประมาณนั้นนะครับนะ เอ้า
อันนี้อาจารย์
ของช่างจรวด
มาดูครับดูดู
ปรม
เจ็ดเก้าแปด
ครับ
สามศูนย์
ไม่คิดว่าทั้งสี่อาจารย์จะมาเจอกันเนาะ
สามหนึ่งสองสองนี่มาจากหลักกิโลนะครับนี่
อ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับ